กรี๊ดถ้วนหน้าโป๊ปเปิดตัวสาวสวยนี่แหละที่หนึ่งในใจเลย เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพระเอกหนุ่มโป๊ธนวัฒน์หรือพี่เดชจากละครเรื่องดังพรหมหมลิขิต มาที่ช่อง 3 เพื่อไลฟ์ดาราไลฟ์พูดคุยกับพิธีกรและแฟนคลับพร้อมทั้งโปรโมทละครไปในตัวด้วย โดยในรายการบางช่วงบางตอนพิธีกรได้ถามว่าระหว่างพุดตานกับการะเกดจะเลือกใครงานนี้หนุ่มโป๊ขอไม่เลือกใครเลยแต่กลับเลือกเบลล่านั่นเอง งานนี้ทำแฟนคลับพากันกรี๊ดเรือจิ้นเล่นฉิวอีกครั้งแล้วจ้า เลือกเบลล่าที่ไม่สวมบทบาทอะไรเลย อิ่มใจข้องข้าวไม่กินละวันนี้ยิ้มปากฉีกถึงหูแล้วค่ะ ตายแล้วฉันจะไปไหนได้อะทิ้งไม้พายละนะคิดว่าถึงฝั่งแล้วล่ะ